นี่ตุกแท่งพุ่งประตูส่งให้อัด เอาอัดแท่งให้เปิด แต่เขาริมเส้น แล้วก็บักอัดดันขึ้นไปนะริมเส้นตัดเข้ามาให้บักอัดยิง นี่สิเห็นแล้วสิ ก็ให้บักอัดเป็นตัวยิงไง เออมันบ่ยิงไง มันเล่นไม่ได้เลยบักอัดอ่ะ
ไปเลยแบงไปอาร์มเล่นอาร์มเล่นอาร์ม
กรรมการบ่เบิ่งริมเส้นจังซี่บ่เบิ่งหลังประตูเลย
อืมยิ่งได้นะ
โอ้ เสี่ยม แวะลงคู่กันเนาะ
แจ้งลูกว่ะ เอาใจดิ
โอ้ยสมองปวดแมงไอ้เจ้าดีเฝ้าก็ไม่เปิดร้าน
เอามือนี่หยุดดิ มือนี่บ่เปิดร้านดิ
อุ้ย อือหือ หนึ่งนี้นะครับ
เขายังไม่ออก
ลูกออกนะครับ
คุยได้วะ 0-0 3นัดบ่ได้ดิ บ่ค่อยมีหวังเลย ชนะหนึ่งนี่พอดีเลย
นี้นะครับดูครับโอ้โห โอ้ล้มได้จุดโทษนะครับ เซฟได้นะครับลูกนี้นะครับผมโอ้โหติดมือนะครับผม
โอ้สุดยอดครับโอ้โห
เซฟได้นะครับผมดูอีกครั้งหนึ่งนะค้รับผมช้าๆเลยครับทีนี้
โอ สุดยอดครับโอ้โห
รอไปกลาง
ว่าแล้วมันจุดโทษเองเนี่ยของเขากัน
โอ้ยมันยังเศร้าอยู่กับมาการ
เล่นบอลเล่นบอล
เออตั้งเป้าเถอะ
ฟังเสียเขาเฝ้าอยู่8 เทื่อ
ใครอยู่ที่เมามี VAR อยู่
เดี๋ยวไปเปิดวิดีโอให้อาจารย์มึง
นี่ดิ
มีอยู่มีถ่ายพร้อมนี่มันล่มใส่กันนี่บางหันกำลังสิเปิดเขายิงแล้วโอ้เลยบ่ได้ภาพแรกเลยเซฟ
โอ้กูอยากให้บังเอิญมายิงในบอกวันที่ทันไง ประเสริฐประเสริฐ
พี่เห็นมันยิงได้อยู่กับเกิด
พังออกไปรถนี่ตูมเลย
แจ็คเอ้ยใช่มึงเชื่อว่าพี่มันยิงได้เขา อาเตียนกันอย่าง
ว้าวขั้นกำแพงถือช่วงนี่บ่ตรงว่าเป็นกุ้งเลย
โว้ยขอยัง
ได้ มีลำหนาว
ว่าเนาะ
เราแพ้สนามไปแล้วนะครับน้องเฟนนะครับแพ้สนามนะครับมีการบาดเจ็บเกิดขึ้นนะครับผม
น้ำ
เจ็บอีหลี
ยิงมากูเนี่ย
ดังปักเลยเมื่อกี้
ทีม AMBULANCE นะครับ
ยิงมาคู่เลย
โอ้โหเข้าไปแล้วนะครับโอ้โหลุงหลอด ถ่ายไม่ทันนะครับเมื่อกี้กำลังเปิดดูย้อนหลังอยู่ครับ
ยิ่งดี ไม่ยิงเลย
ทีมเข้าไปแล้วนะครับผม
ขอยิงนี่ หลายลูกแล้วเปลืองที่มา ขอยิงเนี่ยก็บ่ได้อยู่
อดทุ่มมาอด
นี่บักอาจยิงนี่ หวังผลได้ครับ โยนให้กูไปบวกกับประตูกับแบ็ค คือตัวเขาอะ
มึงไรคนเดียว
เนี่ยแมตตัวไปกูบ่ยอมเลยกูยิงได้บ่ เหี้ยแม่ง ไม่งั้นก็โยนสูงมา กูหยิบปันไฟขึ้นแล้วไปโตคาหรอ เคยยิงไหนดิ เอาสามยังไปเปย์ เรือเดียวเท่านั้น
โอ้
จาน
บอลบ่ออกจัง
<laughs>
เบียดช่องกรรมการ
เห็นโตคน ออกจากนอกสนาม
บอลบ่ออกเลย
บ่เห็นโตคนก็เลยเป่าเลยนะ
เหลี่ยมตากรรมการ
เชิญดังโอ้ขอโทษขอโทษ
กูโดนทีมกรรมการโม
เอาได้เลยเจ้า
เก็บเล่นบ้างเก็บเล่นเก็บเล่น
เซฟได้ด้วยนะครับผมโอ้โหแต่ลูกนี้วางครับ
แค่นั้นแหละ
เอาละ
เท่านี้ล่ะ
เฮ้ยนี่ละลูกจังสิละ
กูไปกูไปโตจริงที่เก่าละเก่งกว่าที่ไปบอกแล้วแต่ไม่ว่าใครจะเล่น
เทบอลแล้ว
ถ้าเล่นได้เนี่ย
ทำสมียังเด็กกับเทบอลนู่น
เล่นได้ยังไง
ได้ป่ะ
ถ้าเล่นได้
มึงเบิ่งเพื่อนมองนี่
ว่า
บ่ได้ปูสักกระดาษแมว
แต่มัน คือมันเล่นได้
บ่ยากบ่ยาก
เอาเลยเอ้ยอุ้ยเขาโอ้โห โอ้ยิงได้ดีแต่ว่า โอ้โหไม่เข้านะครับผม
อู้ลาด
ตะข่าย
ลูกบอลเขา
นักกีฬาเบียดเด้นักกีฬาบอกไว้ด้วย
ได้ท่าได้อยู่
ท่าได้เตะมาถึง
เตะมาถึง
บังไว้เจมคุ้มไว้แค่นั้นบ่ ไว้แม่ง
เอาละไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปไปเจมไปแม่
เนี่ยพอวัด เรารอกีฬาว่ะ โอ้น้ำแดง
นะครับ
ตำรวจนัดสอนเขาก็ฝึกการ
ไปได้สวยนะครับไปได้สวย
เขาสูบหลังเนาะ
ยิงเป้ากันเลย เสีย พี่ไม่น่าเปลี่ยนชื่อทีม
โอ้โหส่งออกครับ
ว่ากินหรอกมึงไปเสื่องมาเนาะ ขามันเลยว่า เขาบอกกูฟัง
ไม่ทัน
ฮะ
พอดีแน่นเลย ทีมช้างพอดีติด
โอ้จานเด่นอันตรายดู กว่าไปเลี้ยง
เลย ก้าวใส่อีกแดง
สิเหลี่ยมแนวนี่
นี่แล้วคันเหรียญเนี่ยนี่มันแห้งมันแห้งดิ
เปิดปุ่มเข้าบ่อนไม่ได้
ตอนนี้สกอร์เท่าไหร่แล้วครับ
1-0นะครับตอนนี้นะครับผม ทีม AMBULANCE นะครับนำทีมยังก็
คำเดียวแล้วมึงเห็นบ่ล่ะคำที่เดียว
โซดาน้ำนะครับ
ตัวดาไฟ
โซดาน้ำ เฮ้ยเฮ้ยเขาอุ้ยไม่เข้านะครับ
ไอ้เหี้ยว่าสัตว์เมื่อกี้นะ ไอ้เหี้ยว่าสัตว์
ตีก็มากัน
กรรมการ
ไปเดินไปเดินไปยืนเดิน เต็ม
เอาเครื่องแรก
เบิดแล้วยืนเบิด
เบิดแล้วนี่
เบิดแล้ว มันที่เมิดจังไหนมันเมิดหรอก
แห้ง
เล่นเอาเล่นเอาเล่นเอาเล่น
ไอ้ เออ
อุ้ยหลุดแล้วหายแล้วเอาเลยเอาเลยเอาเลย
มึงก็จังตัว
โว้ย เปิดไปแล้วนะครับ เฮ้ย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 แจ๋วเซฟได้นะครับเมื่อกี้นี่ครับ วางลูกนี้ไปโอ้โห เวลานะครับครึ่งแรก
ตัวนี้ก็ดันไปเอามือดันไปดันไป บอลขามเขาก็หลุดไปเลย
ทีม AMBULANCE นำทีมโซดาน้ำ1-0นะครับผมเดี๋ยวมารอชมครึ่งหลังครับ
เอาอยู่
ครึ่งหลังนะครับผม
เสียทีมกับเง่าพูด
เฉียดไปนะครับเกือบเข้านะครับ
มันไม่เสียวอ่ะ
เดี๋ยว เบิ่งทางประตูที่
มันซิ่วครับเนี่ย
รับได้นะครับ มาแล้วนะครับผมลูกมาโอ้โห เอาลงได้สวยนะครับเมื่อกี้นี้อีกนิดเดียวก็ได้ยิงเลยนะครับ อันนี้น้องลาดนะครับผม ชื่อลาดนะครับซ้อมกับลุงหลอดประจำตอนเย็นนะครับ เปิดมุมมาแล้วนะครับ มองออกข้างไปนะครับสกัดนะครับ เราได้นะครับ ได้ทุ่มครับทุ่มมาแล้วครับเสยลูกนี้โอ้โห แฮน หูชัดเจนนะครับแฮนชัดเจนแต่ก็ไม่ได้นะครับ เตะบอลอัดมือตัว เอาละครับมาแล้วไม่ทันนะครับ โอ้จุดโทษเลย จุดโทษหรือเปล่านะครับผมลุงหลอดไม่แน่ ไม่ใช่จุดโทษนะครับน่าจะเป็นฟรีคิก น่าจะเป็นฟรีคิกนะครับ ฟรีคิกนะครับตอนนี้มาลุ้นฟรีคิกกัน โอ้โหเซฟได้นะครับผม โอ้โห เซฟได้อีกแล้วนะครับผู้รักษาประตูเซฟได้นะครับ โอ้โหเซฟได้ครับลูกนี้ ปาด โอ้โหเซฟได้อีกแล้วนะครับ ทุ่มนะครับ โอ้โหเข้านะครับผมโอ้โห ตีเสมอได้แล้วนะครับผมหลังจากบุกมานานมากแล้วนะครับ ใจเคลียร์นะครับหลังจากยิงเข้าไปแล้วนะครับ ยิงแล้วครับลูกนี้ เฉียดไปน้อยหนึ่งนะครับผมไม่ โอ้โหเซฟ ฟาวนะครับผม จะได้ลูกฟรีคิกนะครับผม นี่นะครับ จะยิงตรงนี้ลุงหลอดก็จะจับกล้องตรงประตูเลยนะครับจะได้ทันนะครับไม่งั้นจะไม่ทันนะครับ ยิงแล้วครับอุ้ย เกือบ โซดาน้ำนะครับ จะเป็นได้ฟรีคิกนะครับ ปั่นไปแล้วครับผมโอ้โหยิงข้ามคานไปเลยนะครับ ยกขาทุ่มจังหวะแลนพอดี ได้ฟรีคิกนะครับผม ฟรีคิกนะครับจะได้ปั่นฟรีคิก ทีม โซดาน้ำนะครับปั่นฟรีคิก ไปเลยลาดไปเลย โอ้ เสียดาย โอ้ เสียดายนะครับเมื่อกี้นี่ลุงหลอดไม่ได้ถ่ายนะครับผมโทรศัพท์เข้าพอดีนะครับ
ว่าไปสอบ
ทีม AMBULANCE นำแล้วนะครับผม
โอ้ย บวกมือจะไปใบนี่เนาะ
ครับ ตีเสมอ 2-2 แล้วนะครับดู ต่อนะครับผมเขี่ยก่อนนะครับ เวลาเสมอกันไป 2-2 อย่างดุเดือดนะครับมันเลยนะครับคู่นี้สูสีมากเลยนะครับผม
เตะออกครับ แต่ครับบอล ไหลเลย